แรกอ่ะเอาหยิบมาด้วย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 
เอาปืนกูหายไปไหนวะ
เฮ้ยคุยในเกมคุยในเกม
เอาปืนหมดไอ้เซิร์ฟ ไอ้เหี้ยปืน
เดี๋ยวผมไม่เนี่ยลงถูกไหม
ปืนอ่ะ ตาด้าพี่ตีตาด้าพี่ตีตาด้าตาด้าพี่ตีตาด้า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 ไอ้ตาด้าเหลือปืนให้หน่อยเหลือปืนให้พี่ตีคนนึง
ผมจะเป็นคนเสียสละปืนเองเดี๋ยวผมจะไปเล่น
มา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 เอ้ยรับเพื่อนด้วยใจเย็น เลยชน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 เลย ชนเลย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 ผมลงผมวาง EP ผม
หลังไฟหลังไฟตกตกตกมาซ้ำหน่อยมาซ้ำหน่อยมาซ้ำ
รีเพื่อนด้วยนะรี เพื่อนด้วยนะรีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วยตื่นมารีเพื่อนด้วย
จุกเพื่อนกันคือจบเว้ยคือจบเว้ย
ไม่ได้เลยอ่ะ
ไอ้แม่เกิร์ลบอลเนี่ยฮับฮับฮับอะไรให้เธอให้เธอไม่เธอเนี่ยฮับฮับฮับอะไร ให้เธอไม่การไหนหูไรแดดอ่ะเวลาการไหน
ชุบแล้ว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  cancel เลย cancel เลยชุบแล้ว cancel เลย ใครเนี่ย cancel เริ่มชุบแล้ว
cancel แล้ว cancel แล้ว
จอยบอยตาย ตีให้ผมได้ป่ะพี่จุก
ตีตายน้อง พี่เอาตายน้อง
สวย
เอาเทน้อง
เดี๋ยวพี่ โอเคพี่เอาเลย
เพื่อนเพื่อนขวาเพื่อนขวาเพื่อนขวาไปช่วยเพื่อนหน่อย เพื่อนขวาเพื่อนขวา
ช่วยเพื่อนหลังบ้านเขาหน่อยพี่
เพื่อนขวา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 เพื่อนฟรีช่วยเพื่อนฟรี
ไอ้โดนซ้ำพี่โดนซ้ำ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 พี่โดนซ้ำโดนซ้ำ
เนี่ยมึงเห็นป่ะมึงลองดูภาพนะเว้ยรถเราอ่ะมันโดนไปหมดเลยเว้ยเราอ่ะต้องเอากล่องซ่อมมานะเว้ยเห็นป่ะรถเราอ่ะโดน EP ไปหมดเลย เนี่ยมึงซ่อมรถเนี่ยในจังหวะเนี่ยมึงซ่อมรถไหมมึงซ่อมรถแล้วมึงเอาศพออกเนี่ยมึงซ่อมรถเลยมึงซ่อมรถได้แล้วมึงก็เอาศพออก
หน้าขับออกไม่ได้ลุง
ขับออกได้ มันขับออกได้ซ่อมปุ๊บแล้วพุ่งออกไปเลยอ่ะ ลองดูดิลองดูดิ เห็นไหมมันขับออกได้นะ
ลุงครับถ้าได้รีบอกนะ
ได้ เนี่ยบอกเนี่ย
โอ้ไม่มีใครชุบเพื่อนเลย อดุลจีโบฉันเห็นแก
ผมมารีข้างหลังเต็มเลย
เราลีเหมือนกันปล่อยเล่นไปเลยเราลี เดี๋ยวชุบบ้านหนึ่งชุบบ้านหนึ่ง ไปเลย
แบ็คแล้วดิ ดำกลับได้
ใหม่บุญใหม่บุญใหม่ สวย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 
เกิดเขาเกิด
เอาชุบพอชุบตรงนี้ ถีบให้ถีบให้ เดี๋ยวขึ้นไปถีบให้
อ๋อตัวผมโดนยิงอะ
ตายตายตาย
สวยครับสวยสวย
อ่ะดุยดุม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 
ยิงผมหน่อย
อ๋อ
ตายไปนี่พี่
ซ้อมมันเองซ้อมมันเองก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปซ้อมกับทีมอื่น ตอนนี้เรายังติดเล่นกันอยู่ เฮ้ยมึงจริงๆอ่ะมึงได้ศพใช่ไหมแล้วมึงก็ซ่อมรถอ่ะมึงซ่อมรถตัวเองในวงได้นะเว้ยแล้วมึงก็ขี่ออกไปเลย
ปืน
มึงซ่อมรถอ่ะ เพราะว่ารถ มันซ่อมแล้วอยู่ในวงแล้วมันขับออกมาได้เว้ย
เอาเพื่อนเราไปไว้ในป่าพี่
ไม่มันซ่อมรถออกจากวงได้นะมึงรู้ใช่ปะ
อันนี้เขาตั้งไว้ไม่ให้
เอาลง
ไม่ได้
ฉันว่างก่อนเป็นแบบนั้นนะ
ได้
ด้านซ้าย ทำให้เอาจอยบอยทำเลยทำเลย ตายเปล่าตายเปล่า
จุกออก
อ๋อตั้งแบบศพขึ้น
กักศพด้วยนะกักศพเขาด้วยนะกักศพเขาด้วยนะ
สไลด์ได้ไหมพี่สไลด์ลงมาได้ปะ
cancel ได้ออน ถ้าไม่ไหว cancel เราก็ค่อยตีค่อยหาที่ชุบใหม่
วาย
สวยเฮียมึงเอาคนเดียวเดี๋ยวกูชุบเพื่อนเองมึงไปเลยมึงไปเล่นเลย
ครับอยากกลับบ้านนะอยากกลับบ้าน
ตายหรือเปล่า มันอุ้มไม่ติดอ่ะ
ไอเมงน้อง
พี่ ชุบอยู่พี่
มาแล้ว มาแล้ว
โก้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 
บ้านความบ้าน
ชนหมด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  เพื่อนตกรถหนึ่งคนเอาวางพี่ให้สวยวางสวย
มาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้
วางเอ็มพีโง่
มันไปเหม็นเนี่ยเอาไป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 
ช่วยด้วย เชี่ยออนมันเอาว่ะ มึงรอตีตัวนี้ดิตัวจะเกิดเนี่ยมึงมาตีตัวนี้เนี่ยเกิดแล้วเนี่ย
จะยิงฟรีนะ
ถีบให้พี่
ลุงก็ชุบอยู่ลุง
ถีบให้พี่ถีบให้
ไม่ถ้ามึงเจอแบบนี้มึงอุ้มศพมาแล้วก็ไปเกิดไกลๆก็ได้นะเว้ยเนี่ยมาเกิดไกลๆแล้วรอฆ่าเนี่ย ไม่เกิด ให้มันยิงกูวะไอ้เหี้ย มันมีตรงนู้นนะมันจะไปชุบตรงนู้นนะมันไปชุบตรงนู้นไปชุบตรงนู้น
อย่าไปปิดเขาครับเขาชุบเพื่อนเราอย่าไปปิดเขาเลย
เฮ้ยคือจะบอกงี้นะเว้ยเวลามึงชุบอ่ะถ้ามึงไม่มั่นใจมึง cancel ได้เลยนะเว้ยที่นี่แม่ง cancel ไวจัดเลยอ่ะ cancel แล้วตีอ่ะ
ลุงตลอดขึ้นแล้วกดเฮดไม่ได้ด้วย
เฮ้ยมันหลอกบนรถได้ด้วยนะมันหลอกบนรถได้ด้วยนะแบบว่ามันจะขึ้นมาปิดอ่ะ
เนี่ยมึงชุบแล้วกด X อ่ะแม่งโคตรดีเลยอ่ะ แต่มัน cancel ให้เร็วจัดเลยอ่ะ
เหม่งโซนหน่อย
นี่ติดล
โอ้ยตัวไหลจัดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
รีเลยไหมพี่รีเลย
รีเลยก็ได้อีกตาหนึ่งได้นะ สวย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 ทีมเราโหดจัด ทีมเราโหดจัดทีมเราโหด
ต้องวาง EMP ดีๆอ่ะบางทีต้องวางให้ปืนแม่งไม่ต้องมายิงตรงวงเราก็ได้นะเว้ยมึงรู้ใช่ป่ะวางกว้างๆให้แม่งใหญ่ขึ้นอ่ะ ปืนมันเล่นไม่ได้
ขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ใช่
ใช่ EMP มันต้องวางแบบว่าต่อวงต่อ
ต่อวงไปเรื่อยๆเว้ย
เล่นยากสัสๆอ่ะ
เออจริงจริงจริงแล้วก็วางมึงเห็นป่ะ
ต้องใช้เยอะๆอ่ะ
มึงเห็นป่ะที่สีดำเมื่อกี้เนี่ยมันที่พี่โดนตีตายเห็นป่ะพวกมึงก็ขยับรถออกไปไม่ได้นะเว้ยเพราะพี่เข้ามาวางเห็นไหมพวกมึงจอดกันอยู่ด้านหลังอ่ะ แล้วก็เวลามึงชุบอ่ะมึงกด X cancel ไปเลยสมมติถ้ามึงอย่าปล่อยให้ตัวตายฟรีไว้มันค่อยมาชุบใหม่ได้อ่ะมึงวิ่งไปแล้วค่อยชุบใหม่รู้สึกไม่ปลอดภัยกด X แล้วก็หลอกมันไปหลอกมันไปอ่ะคือกูมองว่าชุบปุ๊บแม่งยังไงก็เกิดไว้ถ้าได้ก้มแล้วอ่ะแม่งวิธีหลบ
เกิดร้อยอ่ะมันเกิดง่ายที่เนี่ย
กดคลิกขวาค้างกดตีกดกระโดดขึ้นรถกดที่อะไรมันโคตรง่ายเลยทีเนี้ย ไม่เหมือนของเรามันยากอ่ะ กว่าจะ cancel ก็ยากสัสๆเลยของเราอ่ะ
เอาเปิดแบบปุ๊บปับเลยปะ
เข้าเซิร์ฟเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่เซิร์ฟเดิม
อันนี้เข้าเซิร์ฟเดิมหรือว่าไงครับ
เซิร์ฟเดิมเซิร์ฟเดิม
เซิร์ฟเดิม
อย่าลืมตั้ง macro ด้วยนะเว้ยทุกคนสำคัญจัดเลยนะ ตั้ง macro ด้วย
ได้เลย
สตาร์เปิดแล้วครับสตาร์เปิดแล้ว
เข้าละ
เขาละ
Going out tonight changes into something red.